สวัสดีครับผมมาพบกับช่องนับเด่นปลูกบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาดู ต้นทุเรียนนะครับผมการเปลี่ยนแปลงหลังจากปลูกได้ประมาณสัก2 เดือนได้ครับ คลิปที่แล้วผมก็ทำได้ ถ่ายไปเมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งได้ครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงเนาะ วันนี้มาก็มาเจอยอดกำลังแทงยอดเลยครับผม กำลังแทงยอดเลยนะครับ นี่ครับยอด เพราะว่า ผมจะใช้ปุ๋ย สูตร เสมอนะครับผมปุ๋ยสูตรเสมอกับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อาทิตย์ละครั้งครับ ปุ๋ยก็ใส่15 วันครั้งหนึ่งครับอันนี้ได้ใส่ได้ประมาณสัก น่าจะ2 รอบครับรอบที่2อันนี้ก็เริ่มแทงยอดแล้วครับ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้15ใช้7 วันครั้งหนึ่งครับอาทิตย์ละครั้ง นี่นะครับอันนี้ต้นคู่ครับทำ ปลูกไว้เผื่อต้นหนึ่งตายนะครับ ก็กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับ ก็ปลูกโดยไม่มีความรู้ครับ ซื้อต้นพันธุ์จาก ร้านขายต้นไม้พักพวกกันครับก็ได้ราคา ย่อมเยามาก็เอามาปลูกครับเป็นไม้ที่ว่าไม่ค่อยสวยครับที่เหลือจากลูกค้า เขาเลือกไปนั่นแหละครับ ก็ เอามาปลูกครับผมเอามาปลูกลองปลูกเล่นๆดู อันนี้ก็เป็นดินที่ถมใหม่ครับดินที่ถมใหม่ก็ไม่ได้ตัดหญ้าเลยครับหญ้าเยอะมาก ดินที่ถมใหม่ก็ดินก้นบ่อครับ เป็นดินทรายบ้าง ดินเหนียวดินมีหินด้วยครับ ดินก้นบ่อมันก็จะออกเหนียวๆแข็งๆหน่อยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับปลูกไว้4 ต้นครับ อันนี้ ก็แทงยอดแล้วครับผมแทงยอดแล้ว กำลังสวยเลยครับ อันนี้กิ่งข้างครับกิ่งข้าง ผมรู้สึกว่ากิ่งข้างจะโตเร็วอย่างที่เขาบอกมาจริงๆนะครับเนี่ยครับแทงยอด กำลังไปเลยครับยอดกำลังเดินเลยสวยๆเลยครับ นี่ครับ ยอดนี้ก็น่าจะเดินได้ประมาณ ตั้งแต่เนี่ยครับ โอ้ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ เดินตอนนี้เดินขึ้นมานี่แหละครับ น่าจะได้สักสามใบสี่ใบแล้วครับ ก็มีใบไหม้บ้างนะครับผมใบไหม้ กำลังแทงกิ่งข้าง พามาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ ไม่มีการพัฒนาเป็นทางใดๆเลยครับ เหมือนจะนั่งแท่นแหละครับก็เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน ยังไม่มียอดเดินยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่ใบร่วงครับ นี่ครับใบร่วงหนึ่งใบ ก็รอดูต่อไปครับว่ามันจะอยู่หรือจะไปผมก็ว่าน่าจะไปครับต้นนี้ โอเคเราไปดูต้นคู่เราดีกว่า ต้นนี้ก็สวยครับต้นนี้ต้นกิ่งข้างนี้ก็สวย ก็ไม่รู้นะครับใบนี้เกิดจากอะไรผมไม่แน่ใจนะครับก็ท่านเพื่อนเพื่อนท่านใดถ้ามีความรู้ก็ช่วยแนะนำช่วยให้ข้อมูลด้วยนะครับผมช่วยให้ข้อมูลเป็นวิทยาทาน เพราะว่าผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้เกิดจากอาการใบไหม้จากแดดหรือเปล่าหรือว่าเป็นจากเชื้อราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หลังใบก็ ถ้าดูแบบนี้ก็ปกติครับ สำหรับผมนะปกติครับหลังใบ แต่สำหรับ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้รู้ผู้มีความรู้ทางด้านนี้ก็ อาจจะไม่ผิดปกติ อาจจะผิดปกติก็ได้ครับอาจจะไม่ปกติ แต่ว่ายอดก็เดินสวยครับยอดเดินสวยอยู่ ปลูกได้ประมาณสัก2 เดือนได้ ยอดเดินได้ขนาดนี้ก็โอเคครับผมแต่ก็จะรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็รอลุ้นกันต่อไป ถือว่ายอดเดินสวยอยู่ครับ โอ้โดนอะไรกินไปเนี่ยโดนสายจะโดนหนอน ใส่จะโดนหนอนกินไปนี่อันนี้ กิ่งนี้ไอยอดนี้ก็แตกออกมาใหม่นะครับยอดนี้แตกออกมาใหม่ เหมือนกันครับยอดนี้ก็แตกมาใหม่ยอดนี้ก็แตกมาใหม่นะครับนี่ ข้างล่างนี้แตกมาใหม่หมดเลยนะครับ พอตอนซื้อมาก็เป็นแค่กิ่งเดียวครับกิ่งข้าง มีอยู่กิ่งเดียวเลยไม่มียอด ไม่มีกิ่งข้างเลยนะครับ ใบร่วงไป2 ใบ นี่อันนี้ใบหนึ่ง อันนู้นอีกใบหนึ่ง โอเคครับจะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรอมาลุ้นกันนะครับผมก็พามาดูต้น นี่นะครับต้นคู่ ต้นที่คิดว่า อย่างน้อยต้องมีสักรอดสักต้นละ รอดนี่คือ ไม่รู้รอดนี่ในหน้าที่นี้ไม่ใช่ว่ารอดจนได้กินผลนะครับ แต่ว่ารอดน่าจะรอดอีกสักปีนี้น่าจะรอด <laughs> ปีนี้น่าจะรอด แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องลูก เรื่องแมลง ก็ให้แต่ปุ๋ย ไม่ใช่ให้แต่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำครับ เรื่องโรคแมลงนี่ก็อย่างไรครับให้จะว่าให้ก็ น้ำปูนแดงครับผมน้ำปูนแดง ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า อันนี้ใช้ในไม้ กระถางไม้มงคลนะครับ ผมก็เลยเอามาปรับใช้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ด้วยกันไหม ก็น่าจะได้มั้ง ไม่แน่ใจนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝาก ขอบคุณ และสวัสดีครับ